วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ที่เป็นผู้ดำเนินรายการ
ค่ะและดิฉันค่ะ
ครับ สำหรับ
ตามมาตรการการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเหตุเกิดขึ้น หกสิบเอ็ด ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ หกสิบหก ถนนและยานพาหนะ และการให้ความสำคัญงานขนส่งจังหวัดสงขลา ก็ได้ดำเนินการจัดตั้ง
ทั่วประเทศครับ มีทั้งหมด สิบหก จุด ซึ่งในจังหวัดสงขลาเองเรียกกันว่า Rest Area ณ หน่วยบริการประชาชนตำรวจ
ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ในวันนี้แล้วก็เป็นการเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ ก็ต้องบูรณาการกันทุกภาคส่วนอย่างที่เราในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดยสารสาธารณะนะครับของอ่าสมควรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็ขอ
หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์
เทศกาลสงกรานต์ของเรานะคะ จะสดชื่นสดใส
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกครั้งหนึ่ง การดูแลในพื้นที่อำเภอรัตภูมิ ทางหน่วยร่วมตรวจแล้วตอนนี้พร้อมแล้วนะครับผู้ขอบันทึกภาพก่อนนะครับไว้เป็นที่ระลึกว่า ขนส่งจังหวัดสตูลด้วยนะครับอุตส่าห์มาถึงพื้นที่ สองพันห้าร้อยหก ตามด้วยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับรถคันที่ท่านเห็นกันนี้เขาเรียกว่า Transformer นะครับเข้ากับยุคเป็น Transformer เกิดขึ้นตามด้วยรถ หนึ่งหกหกเก้ากู้ภัย
กู้ภัยค่ะของรัฐนะคะ
จะเห็นว่ารถ ช่วยเหลือคุณครับ
สโลแกนของปีนี้
ของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทั่วประเทศ หลายหน่วยงานนะครับร่วมบูรณาการการทั้งขนส่งปภอำเภอนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แผนทางหลวงแล้วก็แผนทาง
ครับตอนนี้ท่านประธานกำลังไปที่เต็นท์ของ
โอเคเนาะ อ่า เรื่องภาพโอเค
เกมเช็ค จี พี เอสหน่อย
ให้ถึงให้ถึง
เกมเกมกด จี พี เอส ในมือถือหน่อย
เอาอย่าตื่นเต้นโอเคโอเค ระวังอีกนะเรากินไทยไรอาจจะเกิดเลยนะครับ
ช่างภาพ